สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ ประนอมพามาถอนหญ้าถั่วฝักยาวค่ะ ดูสิคะ หญ้าเยอะมากๆเลย ถั่วเราก็เริ่มออกดอกออกฝักแล้วนะคะ จะต้องเอาปุ๋ยบำรุงฝัก ปุ๋ยเร่งดอกมาใส่ให้ ก็เลยต้องมาถอนหญ้าก่อนค่ะ ไม่งั้นหญ้าก็จะแย่งปุ๋ยกินหมดนะคะ หญ้างามมากๆ นี่ค่ะ ฝักถั่ว ฝักอ่อนๆนะคะ ภาพสั่นสะเทือนนิดหน่อยขออภัยนะคะ <laughs> ไม่ได้ตั้งค่ะถือไว้ นี่นะคะดูหญ้า เยอะมากๆ ฝนตกลงมาหญ้าก็งามค่ะ พอฝนตกลงมาหญ้าก็งามเอางามเอา ก็ ไปดูข้าวโพดซะ ก็เลยไม่ได้มาดู ถั่ว ตอนนี้ข้าวโพดเสร็จแล้ว ทำ ร่องทำอะไรเขาเสร็จแล้ว ก็เลยได้เวลามาดูถอนหญ้าให้ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็แตกยอดแตกเถาออกมาใหม่เยอะอยู่นะคะ แต่ว่า เถาก็แลดูจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ บางเถาอะนะคะ จะเล็กๆเรียวๆ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ฝักหรือเปล่าก็ต้องรอดู อีกสักหน่อยอะค่ะ ก็คงจะได้ยินเนาะเสียงน้องเอารถโรตารี่ไปพรวน หญ้านะคะ ตรงสวนที่เราไม่ได้ปลูกอะไรที่หญ้าขึ้นเยอะๆนะคะ ก็วันนี้วันอาทิตย์น้องหยุดงาน ก็เลย มาพรวนหญ้านะคะ พรวนดินเพื่อให้หญ้าเขาตาย ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจริญ งอกงามไปกันใหญ่ ดูใบถั่วเราก็เป็น หนอนชอนใบนะคะ ก็มาเก็บออกไปบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอยู่ ไม่ได้เอายาฆ่าหญ้ามาใส่เขาก็เลยไม่ตายอะนะคะ เขาก็จะอยู่ไปเรื่อยๆ แต่เราก็เด็ดใบออกไปเยอะแล้วนะคะ ตอนที่เขาเป็นเริ่มเป็น จนเถาไม่ค่อยมีใบเท่าไหร่ จะไปมีเอาอยู่ที่ตรงช่วงยอดๆนะคะคือแตกใบใหม่ อ่าลองโฉบเฉี่ยวไปดูสวนที่พรวนไว้สักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ น้องมาพรวนดินไว้แล้วก็คิดว่าหญ้าน่าจะตายหมดแล้วนะคะ ตรงนี้หญ้ายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แต่เหลือสวนนู้นนู่นค่ะ ตรงนู้นหญ้าโตมาก แต่ก็คงตายก็ตายอะค่ะ แต่ก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไปไถพรวนเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอบหน้าถ้าฝนตกลงมาอีกก็จะไถ ผานเดียว แล้วก็คงจะได้เตรียมปลูกแล้วค่ะ ที่ตรงนั้นจะปลูกเป็นถั่วถั่วดินหรือถั่วลิสงนะคะ ข้าวโพดเราจะไม่ปลูกตรงนั้นแล้ว เพราะว่า ตรงนั้นเราเคยปลูกมา หลายครั้งแล้วก็เลยจะเว้นเว้นช่วงเขาบ้าง ปลูกอย่างอื่นไปบ้าง ตรงที่ถอนหญ้าตรงนี้ก็ไม่มีดอก ถั่วนะ ไม่งั้นจะให้ชมดอกถั่ว <laughs> ชมกิ่งก้านสาขาของต้นถั่ว <laughs> กับต้นหญ้า ชมดอกหญ้านะ ดอกหญ้าเขาก็สวยนะคะเนี่ย ธรรมชาติเป็นอะไรที่สวยงามเสมอ แม้กระทั่งดอกหญ้าเล็กๆเขาก็สวย ถ้าเราจะมองว่าเขาสวย แต่เขาสวยจริงๆ ต้นนี้ บ้านประนอมจะเรียกว่าผักเสี้ยนผีนะคะ ดอกเขาสวยนะคะเนี่ย ให้เห็นดอกตรงด้านหน้าเขาหน่อย แต่เดี๋ยวประนอมก็ต้องถอนทิ้ง เพราะว่าอ่าต้นนี้ ถ้าสมมุติว่ามีแมลงมานี่จะมาเยอะมากเลย แมลงที่กินเขานี่จะเป็นแมลงตัวดำๆประนอมก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันชื่อแมลงอะไรแต่ เขาเคย มีตอนนั้นประนอมปลูก แฟง ปลูกแฟงไว้ที่ตรงสวนถั่วนะคะแล้วก็มีต้นนี้ขึ้นมา โอ้โหตัวแมลงมารุมกินกันแบบว่า ใบไม่เหลือ เพราะว่าเขามากันทีนึงเยอะมากๆ มากันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน เกาะกินกันจนต้นน่ะใบพรุนหมด ใบไม่เหลือ เดี๋ยวขอตั้งกล้องสักนิดนึงนะคะ ภาพมันจะไปที่ไหน <laughs> ประนอมจะถอดถุงมือสักหน่อย จะ กล้องไม่อยู่ซะอีก สั่นสะเทือนเล็กน้อยนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ อืม ไม่รู้ว่าเล็กน้อยหรือว่าเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะปิดกล้องไม่ได้ ใส่ถุงมืออยู่ก็จะกดไม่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 ยอมดับค่ะ อ่า มาเจอแล้วดอกถั่ว สองดอกคู่กันเลย แล้วก็มีข้างบนนี่อีกช่อหนึ่ง แต่ตรงนี้มีมดมาตอมอยู่ ก็ที่แรกที่ว่ามาฉีดเพี้ยไว้แล้ววันรุ่งขึ้นว่าจะมาซ้ำก็ไม่ได้ซ้ำนะคะ พอดีไปทำร่องถั่ว ก็เลยไม่ได้มาซ้ำ แต่วันนี้น่าจะได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้ไม่มีงานอะไรแล้วช่วงเย็นก็จะแค่ถอนหญ้าเขาตรงนี้ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะได้มาฉีดอีกรอบนะคะ มีอีกหนึ่งดอก ตรงนี้ดอกยังไม่บานนะคะ ก็มีมดนี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจ ช่วยรับชมคลิปให้จนจบถึงท้ายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ป้านอมก็ยังชมจบให้เพื่อนทุกท่านอยู่นะคะ แต่อาจจะบางท่านไม่ได้ ไม่ได้ลงเวลาเพราะว่าถ้าเราไปกดคอมเมนต์ทีหลังอ่ะ เวลามันจะขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์ ป้านอมก็เลยไม่ได้ลงให้ใครนะคะ ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่าน